ชื่อเด็กหญิงวิไลลักษณ์ชำนาญปืน วันนี้หนูจะมาสอนวิธีการทำน้ำเก๊กฮวยค่ะ แล้วก็จะไปดูอุปกรณ์หลักกันเลยค่ะ ก็จะมีดอกเก๊กฮวยแห้งครึ่งขีด น้ำตาลทรายครึ่งกิโลกรัม แล้วก็ใบเตยเพิ่มความหอมค่ะ ต่อไปเราก็รอน้ำเดือดเปิดฝา
ไปเปิดฝากำผ้า
พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะนำดอกเก๊กฮวยพร้อมใบเตยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝารอให้มันหอมค่ะ พอเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วก็จะนำน้ำตาลใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปหมดถุงเลยนะคะ
เกินเวลา
ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลลงหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เคี่ยวจนน้ำตาลละลายค่ะ ไม่จะอาจจะต่อไป พอดอกเก๊กฮวยเป็นสีขาวแล้วเราก็จะยกลงเลยค่ะ
ทำยาวๆสิลูกเออ นั่นแหละ
จะมานำด้วย ก็จะมากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวมันจะลวกมือ พอเรากรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักให้เย็นแล้วก็จะมาเตรียมกรองใส่ขวดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานำกรอกใส่ขวดกันค่ะ
ต่อไป เสร็จแล้วนะคะ
กรอกใส่ขวดเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการปิดฝาค่ะ
ถามแล้วว่าบ่กินบ่กินแต่คนอารมณ์
เสร็จแล้วเราก็จะนำไปใส่ตู้เย็นแล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ